โอเคครับ ก็สวัสดีชาวสาวกเกม Clash of Clans ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับคอนอหมูวอนะ วันนี้ผมก็ จะเอาวอมาให้ดูนะครับ ซึ่งวอรอบนี้ตึงมากนะครับผม ก็ไม่ได้ตึงว่าแบบ คือเขา ตีเก่งอะไรมากมาย เขาก็ จะว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะครับ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่บ้านนะครับผม ซึ่ง บ้านเขาก็ โหดกว่านะครับ ตั้งแต่บนยันล่างนะครับ ซึ่งบ้านเขาตันหมดนะครับ ก็เป็นอุปสรรคสำหรับผมที่ผมต้องเอา ทหารที่ยังไม่ตันเนาะไปตีบ้านที่ มันตันนะครับผม ซึ่งต่อให้กดใช้น้ำยาสัตว์เลี้ยงเราก็ไม่ได้เวลตันเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะตีบ้านเขา3ดาวยากนะครับผม ก็แต่ว่าผมก็ทำเต็มที่ที่สุดเนาะ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไม้วอก่อนนะ ซึ่งตอนนี้แคนเราตีไป 47 ดาวนะครับ ได้ไป 88 ดาวนะครับ ส่วนแคนเขาตีเราไป34 นะครับ ได้เราไป 89 ก็นำเราอยู่ 1 ดาวนะครับ ซึ่งผมก็ ยังเหลือดาบอยู่เนาะ แต่ว่า ก็ ผมมาพลาดบ้าน 5 กับบ้าน 4 นะครับ ซึ่งบ้านนี้นะ ป้อมเขาก็ยังไม่ได้ตันเต็มแม็กของบ้าน 16 นะครับ แค่เกือบตันแล้วเนาะ ก็มีแค่บางอันเนาะที่ยังไม่ตัน ซึ่งผมมาเสียดาบกับ 2 บ้านนี้เยอะมากนะครับ เสียดาบของบ้านลำดับที่ 4 น่าจะเสียไปถึง 3 ดาบนะครับ ดาบที่ 4 ถึงได้ 3 ดาวนะ แต่ก็เกือบไม่ทันนะครับ ก็ไอ้พลาดไป 3 ดาบนั้นก็คือ 99% หมดครับ ก็จะ 3 ดาวอยู่แล้วเนาะ ก็ ไอ้นกคิงกำลังจะไปเป่าอันสุดท้ายนะครับ ก็ไปโดนลูกโป่ง โดนลูกหนึ่งยังไม่พอนะ ยังไปโดนลูก2นะครับ ซึ่งก็ พลาดไปดาบแรก แล้วก็ดาบ2ครับ ดาบ2ก็ตีได้ 99% อีกนะครับ บ้านนี้นะ ก็ไม่ทันเวลาอีกนะครับ คิงมัวแต่ไปตีกำแพงนะครับ ทหารตัวอื่นตายหมดนะ เหลือคิงก็ได้ 99 แล้วดาบที่ 3 ผมก็ไปพลาดอีกนะครับ ดาบที่ 3 ผมได้ 89% ก็ เข้าพลาดเนาะ ทหารก็ตายหมด แล้วผมก็เอาบ้านอื่นไปแก้ ดาบที่ 4 นะครับ ก็เกือบไม่ทันเวลาเช่นเคยนะ ก็เหลือนกเนาะ นกกับธนู 1 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้ไม่โดนลูกโป่งดำเนาะ ก็โอ้โหแบบ มันเหลือถังทองนะ 2 ถังสุดท้าย แล้วเวลาเหลือแค่ 30 วิสุดท้ายเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้ตีแรงอะไรใช่ไหมนก แล้วก็ธนู 1 ตัวนะครับ แล้วก็ลุ้นเวลาฉิวเฉียดมากนะครับ ก็ พอดีเลยหมดเวลาก็พอดีถังทองแตกก็ทัน เสี้ยววิเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ไอ้บ้านลำดับที่ 5 นะครับ ผมก็เสียไปถึง 3 ดาบนะ ดาบที่ 3 ถึงได้ 3 ดาวนะครับ ไอ้2บ้านนี้นะผมเสียไปเยอะมาก แต่ไอ้ส่วนไอ้บ้าน1นะผมตีดาบเดียวผมก็ได้3ดาวแล้ว แล้วบ้าน2นะผมเอาบ้านขนอหัวไปตีก็พลาดนะครับ ได้มาแค่ 95% เนาะ ไม่แน่ใจว่า เวลาหมดก่อนหรือทหารตายหมดนะครับ น่าจะเวลาหมดนะครับ เพราะว่า คิงเนาะน่าจะติดกำแพงนะครับ ก็เหลือบ้านลำดับที่2ผมยังไม่ได้3ดาวกับบ้านลำดับที่ 30 นะครับ บ้านลำดับที่ 30 นะ ผมก็ยังไม่ได้ตีนะครับ ผมก็ยังเหลือดาบอยู่แหละ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่า บ้านเขาโหดแค่ไหนนะ ซึ่งผมเคยบอกแล้วว่า คนเดียวเล่นอ่ะจะโหดกว่าหลายๆคนนะครับ แคนนี้เขาเล่นคนเดียวนะครับ เขาอาจจะเล่นหลายคนแต่ว่า บ้านตั้งแต่ช่วงประมาณ เดี๋ยวผมส่องให้ดูผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณ 20 นี่ครับ 20 ขึ้นไปถึงบ้านหนึ่งเป็นบ้านของเขาคนเดียวนะ อาจจะมากกว่า 20 หลังนะครับ อันนี้ผมแค่ดูตอนช่วงที่ยังไม่เปิดวอลเนาะ เขาเป็นบ้านทรงเดียวกัน ปิด แล้วเปิดวอลถึงเปิดแบบบ้านนะครับ ก็คล้ายๆผมนะ แต่ว่าผมไม่เยอะเท่าเขานะ แล้วก็บ้านก็ไม่ได้โหดเท่าเขานะครับผม บ้านเขานี่ทั้งตัวโหดนะ ฮีโร่ตัน แล้วก็ป้อมตันกำแพงโหดนะครับ ซึ่งต่างจากผมนะ ของผมยังกำแพงบ้านเวล10อยู่เลยเนาะ บ้านเวล10 บ้านเวล11นะ กำแพงยังไม่ตันนะครับผม ซึ่งมาเจอบ้านที่โอ้โห ซึ่งข้างล่างก็ต่างแล้วนะ ปกติแล้วถ้าข้างบนโหดข้างล่างมันจะเจอบ้านง่ายๆใช่ไหม แต่นี่ข้างล่างก็โหด ข้างบนก็โหด ซึ่งข้างล่างนี่ มีบ้าน8นะครับ ของผมบ้าน6นะ <laughs> 2หลังนะครับ บ้าน6บ้าน7บ้าน8นะ ของเขานี่เริ่มตั้งแต่บ้าน8นะครับ บ้าน8ขึ้นมาบ้าน9 10 11 12 13นะครับ ซึ่งของผมนี่ต่างกันหมดนะ แล้วยิ่งขึ้นมาข้างบนนี่แบบโอ้โหป้อมยิ่งต่างกันเลย เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ อันนี้คือหน้าตาของแบบบ้านหนึ่งนะครับ เขาก็จัดมาแบบโอ้โหตี3ดาวยากนะ ผมต้องยอมรับว่าแค่นี้ แบบด้วยแบบผมแบบรีบด้วยแหละ กดวอล2แคนนะ ซึ่งอีกแคนหนึ่งน่าจะแพ้นะครับ แค่นั้นผม มีบ้านวอลแค่หลังเดียวนะ แล้วก็ให้สมาชิกแคนเขาวอลกัน แต่ว่า ผมกดดันกดวอลพร้อมกันกับแคนนี้นะครับผม ซึ่งรีบผมตีวอลแคนนั้นผมก็รีบมากเลย ไปตีพลาดเหมือนกันครับ แคนนั้นก็ได้แค่2ดาวแล้วก็ดาวเดียวนะ ซึ่งรีบนะครับ ผมรีบมา กลัวไม่ทันแคนนี้เพราะว่าแคนนี้ผมกดหลายบ้านนะครับ อันนี้คือหน้าตาแบบบ้านหนึ่งของเขานะ อันนี้คือหน้าตาแบบบ้านที่สองครับ ซึ่งผมตีพลาดนะ ผมดัน ทหารให้มันเข้าตรงนี้ใช่ไหม แล้ว เน็ตมันปิงนะแล้วมันเดินวนมาด้านล่างนะครับผม มันออกมาด้านล่างช้านะ แล้วโดนไอ้ป้อมนี้ยิง ถึงผมจะมียาแช่มันก็เหมือนเสียเวลาไปแล้วมันมาติดกำแพงตอนที่จะเข้ามาทำลายพวกนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมลงยาแช่ไอ้ขวดสีเขียวใช่ไหม แล้วมันดันไปแช่โดนบ้านนะครับ มันก็เลยเสียเวลา มันเดินวนเข้ามาด้านใน แล้วมันเดินกลับไปตีครับ ทีนี้มันก็เหมือนเสียเวลาไม่ทันเวลานะครับ หมดเวลาเยอะเลย อันนี้ผมก็พลาดนะ ยอมรับนะ หมายนี้ นี่ครับผม หน้าตาแบบบ้าน บ้านหนึ่ง บ้านสอง บ้านสาม ไม่ต่างกันเลยใช่ไหมครับ ป้อมตันหมด ฮีโร่ตันหมดนะครับผม ดูกำแพงนะ กำแพงก็จะตันแล้วนะ กำแพงเขาเท่าบ้านหนึ่งผมนะ ต้องเทียบว่าทุกอย่างเท่าบ้านหนึ่งผมหมดนะ นี่บ้านลำดับ3นะครับ ซึ่งบ้านผมตันแค่บ้านหนึ่งนะ บ้านลำดับหนึ่งนะ ซึ่งบ้านอื่นก็ไม่ได้ตันเลยนะครับ ยิ่งแบบ ป้อมต่ำๆเลย อันนี้เขาก็ป้อมก็ตันเยอะอยู่นะ แล้วก็กำแพงเขาก็โหดกว่าผมนะ และฮีโร่เขาก็ตันนะ ซึ่งต่างกันหมดครับผม ดู บ้านผมก็อย่างที่เห็นเนาะ มันไม่ได้แบบ หน้าตาเขาเกือบเท่าบ้านลำดับ2ผมนะ อันนี้คือบ้านลำดับ5ให้ดูเกือบทุกบ้านครับ ลงมาเขาก็จะเป็นบ้าน เน้นอัพกำแพงก่อนให้ตันเนาะ ซึ่งกำดักเขาก็ มันก็มีแบบเวลตันเนาะ แล้วเขาเน้น ออกสำเนียงนะเนี่ย แล้วก็เขาก็เน้น ป้อมกันสายอากาศนะ ซึ่งครั้งแรกผมนึกว่าจะตีแบบชิวๆเนาะ แต่ด้วยแบบเจอก็รู้แล้วแหละว่าไม่ง่ายนะครับงานนี้ ตอนที่กดมาเจอก็อ๋อ ก็รู้เลยว่าไม่ง่ายนะครับ ครั้งแรกผมคิดว่าจะแพ้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่า บ้านมันต่างกันนะครับ อันนี้ผมกดตี ก็พยายามตีให้ดีที่สุดนะ อันนี้ผมก็เอาบ้าน8ขึ้นมาตีนะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาบ้าน ของเขานะ นี่ครับ คือคนคนเดียวเล่นนะ แต่เขาทหารที่เขาใช้ตีผมเขาก็ใช้เป็นมังกรนะครับ ซึ่ง ก็โหดนะ เขาตีบ้านหนึ่งผม3ดาวครับ เดี๋ยวกดให้ดูเนาะ ดูนะครับ เขาจัดกันดีหมดนะ ถึงจะป้อมไม่ตัน แต่ว่า คือบ้านเขาสูงกว่า ผมนะ ซึ่งบ้านผมไม่ได้โหดเท่านี้นะ บ้านลำดับนี้ผมน่าจะเป็นบ้าน ไม่แน่ใจน่าจะเป็นบ้านเลเวล12 หรือ 11 นี่แหละครับ ที่เจอกับบ้านนี้เขานะ ก็บ้านเขาหมดคนเดียวนะครับ ซึ่งโหดแน่นอนนะ เขาตีบ้านผมบ้านลำดับ1 3ดาวนะครับ กดวอลมายังไม่เคยมีแคนไหนมาตีบ้านผม3ดาวเลยนะบ้านลำดับ1แล้วบ้านที่กันได้3ดาวก็คือบ้านลำดับที่2ครับเขาตีเราไป 92% ก็คือเอาบ้าน1มาตีนะครับ ก็เขาก็มาซ้ำเราอยู่ประมาณ3ดาบนะ เขาก็ได้ไป 92% นะครับ แต่ก็ เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะก็เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมได้ 99% นะแล้วเขาก็ 99.76% นะครับซึ่งผมนับดูนะเขาได้ 92 ใช่ไหมแล้วมาดูที่ผมไปตีบ้านลำดับที่2ผมได้ 95 นะครับซึ่งมากกว่าเขาอยู่แค่ 2% นะซึ่งบ้านนี้บ้านล่างๆนี้ผมยังไม่ได้เก็บไงมันก็เลยเปอร์เซ็นต์ยังต่ำกว่านะครับเดี๋ยวผมก็มาตีมันก็ ต่อให้ไม่ได้บ้านลำดับที่2 3ดาวเนาะผมก็ยังชนะเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ โอ้โหแบบฉิวเฉียดมากเลยนะถ้าผมตีพลาดนะครั้งแรกนี่ผมคิดว่าผมอาจจะพลาดแล้วนะครับด้วยเวลาที่เร่งรีบมากเลยนะผมไม่ได้เข้ามีเวลามาดูแบบบ้านนะครับ ผมมีเวลาแบบนิดเดียวนะมาช่วงค่ำผมก็รีบมาตีวอลนะครับซึ่งพลาดไปเลยแค่นั้น <laughs> ก็ตีพลาดไปแค่นั้นแล้วก็ไม่มีบ้านไปเก็บนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ ยังเหลือบ้านลำดับที่1นะครับแล้วก็บ้านลำดับที่2ก็ ผมจะมา พยายามเก็บบ้านลำดับที่2ให้ได้3ดาวแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดตีให้ดูบ้านลำดับที่2ไม่รู้ว่า จะได้3ดาวหรือว่ายังไงนะแต่ว่าน่าจะชนะได้อยู่นะครับเพราะว่าผมได้ 95% เนาะเขาได้ 92% นะครับฉิวเฉียดมากเลย แต่ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องกดใช้ น้ำยาฮีโร่นะครับเพราะว่าฮีโร่คิงผมยังไม่ตันไง เราเอาแบบ ชัวร์ๆดีกว่าเนาะ ยังไงให้เต็มที่เต็มที่ เดี๋ยวกดเอาทหาร น้ำยาก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คน้ำยาก่อนนะครับน้ำยาหมดนะ เอาเน็ตหลุดเลยนะครับเดี๋ยว รอแป๊บนึงครับ สัญญาณเน็ตหายนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้ผมอัดผ่านโทรศัพท์นะครับผม วันนี้สัญญาณไม่ดีนะครับ เหมือนฝนจะตกแถวๆรอบๆเนาะ สัญญาณปิงมากเลยผมก็อีกอย่างผมก็กลัวว่ามันจะหลุดตอนที่ผมตีนะ เดี๋ยวเรามากดเอาน้ำยาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ้ย บ้านคนอหมูวอผมตีแล้วนี่ แย่แล้วสิครับ ผมเหลือดาบเดียวนี่ ถ้าอย่างนั้นนะ ใช่ไหม เพราะว่าผมเอาบ้านนี้ไปตี โอ้ ผมดูผิดนะครับ ผมน่าจะเอาบ้านนี้ไปเก็บบ้านลำดับที่3เมื่อกี้เนาะ อันนี้ผมเอาบ้าน3ไปตี แล้วมันดาบเลยเหลือดาบเดียวเลย แย่แล้วทีนี้ โอเคครับ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวสลับบ้านนะครับ ขึ้นบ้านหนึ่ง สรุปแล้วผมก็เหลือดาบเดียวนะ ก็พลาดก็คือพลาด พลาดมันก็ต้องคือพลาดแล้วเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พลาดมันก็พลาดนะ <laughs> เดี๋ยวเรามา ชมกันนะครับผม อุตส่าห์กดน้ำยานะ ว่านึกว่าจะได้ตีให้ดู2ดาบนะครับ ดาบหนึ่งพลาดก็ยังได้แก้มือเนาะ อันนี้ก็คือพลาดแล้วก็พลาดเลยนะ เดี๋ยวค่อยส่งนะครับทหาร โอเคครับ เรามาลุ้นบ้านลำดับที่2ด้วยกันว่าผมจะได้3ดาวไหม เดี๋ยวเข้ามาดูหน้าตาแบบบ้านนะ จังหวะแรกผมพลาดนะครับ ผมเข้าไปโจมตีพลาดนะ ซึ่ง ได้มาแค่ 92 เอ้ย 95% นะครับ เดี๋ยวมาดูดาบนี้ว่าผมจะ ตีพลาดอีกหรือเปล่านะครับ ช่วงแรกผมขึ้นด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะลอง ยังไงเอ่ย ผมว่าผมจะลองเข้า หรือว่าเข้ามุมเดิมดีเรา ตรงนี้ระยะห่างมันก็ แล้วก็ปืนป้อมอยู่ด้านบนนะ ลังเลมากเลยครับผม ไม่แน่ใจว่าควรเข้าด้านหลังหรือว่าเข้าด้านหน้าดี โอเคครับ ผมจะลองเข้าด้านหน้าดูนะ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับผม แต่ที่จริง มันก็ไม่ควรเข้า ตรงมุม ก็ไม่ควรเข้าด้านหน้าตรงๆด้วยเนาะ งั้นผมจะเข้ามุมเดิมครับ เข้าด้านข้างด้านบนนะ แล้ว แต่มันจะเสียเวลานะครับตรงนี้ มันอาจจะเดินบนมา คิดเยอะครับ คิดเยอะแบบนี้แหละ แล้วไม่ได้3ดาว <laughs> โอเคครับ ไม่เป็นไร เรามาโจมตีกันเลย ผมก็จะเข้าด้านมุมบนนี้แหละครับ เข้าด้านมุมบน ก็คือเข้าด้านหน้าเลยนั่นแหละ ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ ยังไงเราก็ชนะนะครับ <laughs> ต่อให้ไม่ได้3ดาวนะ ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมตีไม่ได้90ดาวนะ มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับผม มันจะเก่งตลอดไม่ได้นะ เพราะว่าเจอโหดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะ แล้ว เราจะเข้าด้านหลังนะ เปลี่ยนนะครับ ผมจะเข้าด้านหลังเลย เข้ามันตรงๆเลยดีไหม โอเค ผมจะเข้าด้านข้างด้านล่างนะครับ โอ้โหยังไงครับเนี่ย กดใช้อันตีหมดละ แล้วมันเดินวนไปด้านบนเยอะมากครับ อาจจะไม่ได้3ดาวนะเนี่ย อาจจะพลาดนะครับ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย damage พอไหม พอไหม โอ้โห <laughs> ใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับผม เกือบพลาดนะครับ ซึ่งผมก็คิดอยู่ว่าผมจะลงยาให้คิงนี่ไหม ที่จริงผมก็ควรตัดสินใจเร็วกว่านี้นะ ผมน่าจะลงยาให้ตอนที่ Inferno สายเดียวดูดคิงนะครับผม เพราะว่าผมน่าจะกบมันไว้ก่อนเนาะ แล้วไอ้ยังไงมันก็เดินมาหามุมตรงป้อม Inferno ไอ้ป้อม NC นะครับ นก NC เนาะ ด้านล่างนะครับ กับป้อม เสามรณะเนาะ ก็ตัดสินใจเกือบพลาดนะครับ แต่ก็พลาดแหละ แต่ว่ามันก็ ยังโชคดีนะครับ ถือว่ายังโชคดี สรุปนะครับผม ก็ จะบอกว่ายังไงดี มากับโชคเนาะ <laughs> มากับโชคดีกว่า ยังจะเก็บ 90 ดาวได้เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะ เจองานหยาบก็ตามนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้เจองานง่ายมาสักรอบนะครับ แต่ว่ารอบนี้มันหยาบไปนะครับผม ซึ่ง โอ้โห มันตึงเกิน ตึงทั้งแบบคนตีแล้วก็ตึงทั้งบ้านนะครับ มันตึงกว่าเรานะ <laughs> ไม่ใช่เราตึงนะครับผม คือเขาตึงกว่าเรานะ ก็สรุปเขาก็ตีบ้านลำดับ2ผมพลาดนะครับ ซึ่งดาบเขาก็ หมดแล้วนะ บ้านด้านบนนะครับ เดี๋ยวส่อง เรามาส่องดูบ้าน 13 นะ เขาก็ยังเหลือบ้าน อ๋อ เขายังเหลือบ้านลำดับที่ 13 นะครับ ก็ เขาอาจจะ โจมตีผมได้3ดาวเหมือนกันนะ ซึ่ง ถึงจะโจมตีได้3ดาวมันก็ จบด้วยผลเสมอนะครับ แต่ว่าผมก็ถือว่าผมทำได้เท่านี้ถือว่าทำได้ดีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเก็บ อีก1ดาวให้เสร็จเลยเนาะ จะแพ้จะชนะยังไงไม่สนแล้วนะครับ เพราะว่า ผมก็ทำตามที่ต้องการได้ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาบ้านขนมหมูวาไปเก็บนะครับ ที่จริงผมก็ยังเหลือดาบข้างล่างนะ แต่ว่าผมจะเอาบ้านขนมหมูวาไปเก็บดาวดีกว่า ก็ต้องรอลุ้นบ้านลำดับที่2ผมนะครับว่าจะกันเขาอยู่หรือเปล่านะ อีกแค่ดาบเดียวนะครับ ถ้ากันอยู่ก็ชนะเนาะ เฉือนชนะไปได้ 90 ดาวต่อ 89 นะครับ ครั้งแรกนี่ผมนึกว่าต่อให้ผมตีพลาดผมก็มีโอกาสชนะนะ ที่จริงเขายังเหลือบ้านลำดับที่ 13 นะครับ เพราะว่า บ้านลำดับที่ 13 เขาก็เป็นบ้าน 16 เนาะ เขาเป็นบ้าน 16 นะครับ เนี่ยทหารเขา ที่เขาใช้ตีนะ เขาก็มีตัวตีนะ เขาก็สามารถบูตได้เนาะ ก็ยังไม่การันตีว่าจะชนะเขาได้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเสมอแน่นอน เอ้ย จะบอกว่าเสมอแน่นอนก็ไม่ได้ เพราะว่า บ้านเราก็ ยังกันอยู่เนาะ ก็ต้องรอดูครับว่า ถ้าเขาตีเราได้3ดาวก็เสมอเนาะ แต่ถ้าเขา ตีไม่ได้บ้านเรากันได้สำเร็จเราก็ชนะนะครับ ก็เฉือนชนะไปได้ เดี๋ยวเรามาเก็บบ้านลำดับที่ 30 กันนะครับผม นี่นะครับผม บ้านผมบ้าน 6 เนาะ แล้วมาเจอบ้านลำดับ 8 นะครับ ตั้งแต่บ้านล่าง ตั้งแต่บ้านลำดับ 30 ยันบ้าน 1 นะครับ ไม่มีอะไรแบบสมน้ำสมเนื้อเลยนะ ซึ่งป้อมผมก็ไม่ได้โหดอะไรเนาะ อ่อนด้วยซ้ำนะ แล้วก็ ดูกำแพงเขานะ กำแพงเขาก็โหดแล้วกินขาดแล้วนะ ไม่ต้องไปวัดกับบ้านเลเวลต่าง ตั้ง 2-3 เท่าเลยนะ แบบนี้เราต้องรังแกเขานะ เพราะว่า ซึ่งบ้านเขา ต่างเรานะ เดี๋ยวผมเอาบ้านลำดับที่2มารังแกเขาเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองปล่อยแต่ฮีโร่นะครับ ผมจะไม่ปล่อยทหารนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้3ดาวหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองปล่อยแต่ฮีโร่นะครับ มาดูว่าจะได้3ดาวไหมนะ แต่ว่ามันก็จะเดินวนเนาะ เดี๋ยวผมใช้ทหารเชียงช่วยแล้วกัน เราจะไม่ปล่อยทหารเราออกนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียทหารครับ เดี๋ยวใช้รถ ช่วยนะครับ เขาใส่มาเป็นหมื่นเลยนะ มันจะไม่หลับศัตรูว่าเดินเราแล้ว อันที่จริงไม่ต้องปล่อยทหารรถก็ได้นะ เราก็กลัวเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เอาชัวร์ไว้ก่อน ลูกบอลมหาปลัย ลูกบอลเราวิ่งรอบบ้านเขาเลยนะ โอเคครับ เราก็เก็บเต็มได้ 90 ดาวนะครับ ก็ถือว่า ยังถือสถิติได้ดีนะครับ ถึงจะแพ้หรือว่าจะเสมอ เอ้ย จะชนะหรือว่าจะเสมอสิ จะแพ้ยังไงก่อนวะ มัน 90 ดาวเนาะ <laughs> ผมนี่เบลอๆแล้วนะครับ เพราะว่าแบบ รีบๆยังไงไม่รู้นะ ดาบผมก็หมดนะครับ ก็เหลือ 1 ดาบ อันนี้ก็คือบ้านของผมนะ ซึ่งจะมาเก็บลำดับที่ 30 ก็ได้ แต่ว่า ครั้งแรกผมนึกว่าบ้านคนอร์หมูวอ ยังสามารถตีบ้านลำดับที่ 2 ได้ ผมลืมไปว่าผมเอาไปตีบ้านลำดับ 2 นะ แล้วผมดันเอาบ้าน 3 มาตีบ้านลำดับ 3 ผมน่าจะเอาบ้าน 2 มาตี 3 แล้วเอาบ้าน 3 ไปตี 2 แล้วบ้าน 1 ไว้กันพลาดนะครับ ซึ่งก็อ่านผิด แต่ก็ ถือว่าโชคดีเนาะ ก็ วอ ในรอบนี้นะผมก็จะพักวออีกแค่หนึ่งไว้กดพรุ่งนี้เนาะ ไม่กดพร้อมกันแล้วครับ ไม่ไหว วิ่งหน้าวิ่งหลังนะครับ ไม่รู้ว่า จะมาตีแคนไหน กลัวตีไม่ทันแล้วก็ไปพลาดแคนนั้นนะครับ ซึ่งแคนนั้นก็มีอยู่บ้านเดียวด้วย แล้วก็ เพื่อนๆเขาก็พลาดด้วยเนาะ ก็น่าจะแพ้แล้วครับ น่าจะแพ้ประมาณ 1 ดาว 2 ดาวเนี่ย ผมคิดว่า เพราะว่าบ้านกลางก็ ตีบ้าน 13 ไม่ได้ 3 ดาวด้วยนะ แล้วผมก็ต้องขึ้นไปเก็บบ้านบนให้บ้าน 1 กับบ้าน 3 ด้วย โอเคครับ เราก็มาดูสถิติของแคน ผมนะว่า สถิติยังไงนะครับผม สถิติของแคนเรานะครับ ครั้งนี้ก็วอเป็นวอครั้งที่ 10 นะครับ 11 กับวอที่กดอยู่ตอนนี้เนาะที่กำลังจะจบนะครับ ก็ผมก็ยังเก็บดาวเต็มนะครับ ยังไม่มีวอรอบไหนที่ผม เก็บดาววอไม่เต็มเนาะ ก็ยังเก็บได้เต็มนะครับ มีแต่วอโหดๆนะครับ ดูนะครับ แต้มเขาก็ไม่ดาวก็ไม่ได้ห่างกันเลยนะที่เฉือนชนะมาได้นะครับ แล้วรอบนี้ ตึงสุดซึ่งบ้านเขาตึงกว่าเรานะครับ ไม่ใช่อะไร ถ้าบ้านเท่ากันผมก็ไม่กลัวนะครับ ซึ่งบ้านเขาโหดกว่า ซึ่ง มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ผมก็ทำเต็มที่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าวอลลีกจะ ได้ลงคลิปให้ดูหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับไปวอที่แคนหลักหรือว่า จะได้วออยู่แคนนี้เนาะ โอเคครับ ก็ไว้ผมจะ ติดผลสรุป ช่วงหมดเวลานะว่าจะเสมอหรือว่าผมจะชนะเฉือนชนะไปได้ หรือว่าบ้านผมจะกันอยู่หรือเปล่านะ ก็ต้องมารอลุ้น2 ชั่วโมง 36 นาทีสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะติดผลแพ้ชนะ ไว้ท้ายคลิปเนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ลงคลิปใหม่ๆให้ได้ชมกันด้วยเนาะส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ